วางเอาไว้ซะเถอะ อย่าไปถือมันทุกอย่างมีกฎแห่งกรรมของมัน คิดอย่างนี้จะไม่ทุกข์ หลวงปู่ชอบฐานสโม สวัสดีครับท่านผู้ฟังครับขอต้อนรับท่านผู้ฟังเข้าสู่รายการห้องข่าวชาวสุรินทร์ถิ่นช้างใหญ่ ทักทายท่านผู้ฟังวันนี้ เจ็ดนาฬิกาสามสิบเจ็ดนาทีของเช้าวันอังคารที่ ยี่สิบเอ็ด เดือนมีนาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก แรม สิบห้า ค่ำเดือนสี่ วันนี้ยังไม่เหมาะแก่การกระทำการมงคลเคล็ดดวงดีคนเกิดปีมะเมียมีเกณฑ์เหนื่อยใจเพราะเพื่อนฝูงหรือบริวาร นะทำบุญไถ่ชีวิตสัตว์แก้เคล็ด ศูนย์กลางกำลังเลขวันนี้อยู่ที่หก หนึ่งนาฬิกาอยู่ที่หนึ่ง สอง สี่ ห้า สองนาฬิกาอยู่ที่เจ็ด หกนาฬิกาอยู่ที่เก้า สิบนาฬิกาอยู่ที่สาม สิบเอ็ดนาฬิกาอยู่ที่ศูนย์ สิบสองนาฬิกาอยู่ที่หก แปด สำหรับคนเกิดวันอังคารวันนี้การงานคนเกิดวันอังคารก็ได้รับอานิสงส์จากความขยัน ตั้งแต่อดีต นะปัจจุบันก็ยังเป็นคนที่ขยัน ความขยันจะนำไปสู่ความสำเร็จ จะค่อยๆปรากฏเป็นรูปร่าง การเงินแม้ว่าส่วนมากเงินที่ได้เป็นเงินก้อนเล็กแต่ก็ไม่ขาดสาย ความรักคนมีคู่ยังมีเรื่องค้างคาใจคนโสดเนื้อคู่ยังไม่มีวี่แววปรากฏ พยากรณ์อากาศแจ้งอุณหภูมิในเช้านี้ ยี่สิบสี่ องศา โอกาสฝนตก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ความชื้น แปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ ลม สาม กิโลเมตรต่อชั่วโมงแดดออกเป็นส่วนมาก สูงสุดวันนี้ สามสิบสี่ องศา นะตีห้าของวันพรุ่งนี้อุณหภูมิ ยี่สิบสี่ องศา อ่าก็เป็นบรรยากาศ นะ เรื่องราว ข่าวสารรอบ นาทิตทั่วไทยวันนี้ก็น่าจะเป็นเรื่องของการยุบสภาเนาะท่านผู้ฟัง นะแล้วก็มีเรื่องของสารเคมีที่ ที่เขาว่ามันนะเป็นพิษเป็นภัยต่อมนุษย์ นะที่ปราจีนบุรี ก็รอบรัศมีพื้นที่ ถ้ามีการ นะแพร่กระจาย ก็คงจะ ไปได้ไกล หลายคนเขาก็ออกมาพูดก็ไปฟังข่าวคราวข่าวสารกับเขาเหมือนกัน นะแต่ถ้าพูดถึงเรื่องของสารพิษนี่มันก็มีรอบตัวเราเนาะ สมัยแต่ก่อนดื่มน้ำตามท้องไร่ท้องนา ดื่มน้ำบ่อได้แต่สมัยทุกวันนี่ต้องกินน้ำขวดน้ำกรองน้ำโรงงาน นะจะไปดื่มน้ำฝนน้ำธรรมชาติทั่วไปก็ไม่เหมือนแต่ก่อนแล้ว สารพิษมันมีมาก เพื่อนคลื่นวิทยุของผมหลายคนก็ติดเชื้อเพราะสารพิษเสียชีวิตมาแล้วก็ หลายราย ที่โชคดีก็รอดชีวิตมา ก็ถือว่าเป็นความโชคดีท่านเป็นคนที่ ยังมีโอกาสและเป็นคนมีบุญ ได้รับการรักษาทัน นะก็รอดชีวิตมา จากการติดเชื้อ นะ อีกคนหนึ่งก็อยู่ที่ตะเปียงเตีย ท่านก็เล่าให้ฟังว่าท่านก็ติดเชื้อ ในกระแสเลือดมันเข้าไปจนต้องเปลี่ยนเลือด นะเรียกว่าให้มันไหลเข้าและมันไหลออกอยู่งั้น พอเกล็ดเลือดมันไม่มีเลยเกล็ดเลือดมันเป็นศูนย์ท่านว่างั้น มาก็พร้อมจะตายได้แต่ก็ไม่ตายนะโชคดีที่ยังมีชีวิตรอดกลับมาแต่ก็ไม่เหมือนเดิม อันนี้ติดเชื้อจากการติดสารเคมี ในท้องไร่ท้องนา นะชีนงชีหนูที่เขาว่า นะลงทุ่งลงท่าไปนาแล้วก็มีแผลตามร่างกายนะสารเคมีมันเข้ามาสะสมในร่างกายกลายเป็น ติดเชื้อ อีกท่านหนึ่งก็อยู่ที่อำเภอ นะบัวเชษฐ์ แต่นี่ก็เป็นห่วงท่านเหมือนกันนะเจ้าของสถานีที่อำเภอบัวเชษฐ์นั้นท่านก็ไม่สบาย อาการก็จะคล้ายๆกัน คือร่างกายมันต้านทานไม่ไหวพิษของ สารเคมี เอออย่างเรานี่ก็อยู่ใกล้สารเคมีอยู่เป็นประจำเนาะ ทุกวันนี้บางคนก็ไม่กล้าแม้แต่จะกินเนื้อเขาว่างั้น กินเนื้อแล้วมันจะ มีสารเคมีที่เขาฉีดที่เขาใส่ในเนื้อ ก็หันไปกินผักกินพืช นะกินผักกินพืชที่ตนเองปลูกก็ไม่เป็นไรเพราะว่ามันรู้ว่าใส่อะไรไม่ใส่อะไร ถ้าไปกินผักกินพืชของตลาดก็มีสารเคมีอีกเหมือนกัน ปัจจุบันนั้นสารเคมีอยู่รอบตัวเราครับท่านผู้ฟังครับ เพราะฉะนั้นถ้าเรา หลีกเลี่ยงไม่ได้ นะก็ควรจะทานแต่พอดิบพอดี ไม่ควรจะทานมากจนเกินไปหรือทานเป็นประจำ จนกระทั่งว่าร่างกายของเรานั้นสู้ไม่ไหว ควรจะให้ร่างกายนั้นได้พักผ่อนฟื้นฟูแล้วก็ควรจะให้ร่างกายนั้นได้บำบัดตนเอง นะ จากการที่เราทานอะไรหลากหลายก็จะช่วยทำให้ร่างกายของเรานั้น นะไม่ติด นะหรือว่าไม่โดนสารชนิดใดชนิดหนึ่งมากจนเกินไป นะทานอะไรที่หลากหลายจะช่วยเราได้นะท่านผู้ฟัง นะก็อย่าไปทานเยอะทานแค่พออิ่มพอแล้ว นะทานมากๆอร่อยมากกินมากก็ยิ่งเป็นอันตรายต่อสุขภาพมาก อ่าก็การกินนี่เป็น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของการเป็นโรค นะการกิน แต่เรากินนะให้มัน อยู่ในเชิงลักษณะว่าสุขภาพเรามัน นะไปต่อได้นี่มันก็ยืดอายุของเราได้นะท่านผู้ฟังเออฉะนั้นการกินก็เป็นเรื่องสำคัญ แต่โรคภัยไข้เจ็บ นะรวมไปถึงเรื่องราวของ การใช้ชีวิตนะวิถี ของการดำเนินชีวิตของเราเนาะ มันก็เกี่ยวข้องกับองค์ประกอบ ที่เขาเรียกว่าสภาพแวดล้อมสังคม หากสังคมใดที่มีความปลอดภัยทั้ง นะการอยู่ การกินการนอน การประกอบอาชีพ สังคมนั้นก็ จะเป็นสวรรค์บนดินที่เขาว่า ถ้าได้ผู้นำที่ดีที่เห็นอกเห็นใจผู้นำที่ร่วมด้วยช่วยกัน ก็จะเป็นผู้นำที่นำพามาซึ่ง กำลังใจสันติสุขความสุขและการเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ซึ่งกันและกัน ชาวอำเภอสังขะร่วมกันช่วยเหลือคุณยายพิมพ์อายุเจ็ดสิบเก้าปีฐานะยากจนมาช่วยกันสร้างห้องสุขาให้ มอบเครื่องอุปโภคบริโภคพร้อมเงินสด นายสันติ โอคาพนมนายอำเภอสังขะ พร้อมด้วย นายองค์การบริหารส่วนตำบลเทพรักษา นะ ก็มาช่วยคุณยายพิมพ์ยิ่งดี นะผู้ยากไร้บ้านศาลาที่ผ่านมา นะนำเครื่องอุปโภคบริโภคเครื่องนอนเครื่องนุ่มห่มเงินสด หนึ่งหมื่นห้าพัน กว่าบาท ก็มาช่วยคุณยาย นี่เราได้ผู้นำที่ดีได้บุคลากรที่ดีมาช่วยคนในสังคมก็ทำให้สังคมมันน่าอยู่ยิ่งขึ้นครับท่านผู้ฟัง เออนอกจากนี้แล้วนะครับ นะก็ยังมีน้ำจิตน้ำใจไมตรีจาก นะคนทั่วไปที่มี น้ำจิตน้ำใจไมตรีต่อกันเพื่อนบ้านฉันมิตร นะบ้านใกล้เรือนเคียง ไม่ทะเลาะกันไม่อิจฉาริษยาช่วยเหลือกันได้เท่าที่ช่วยเหลือกัน เป็นหูเป็นตา ในการที่จะช่วยปกป้องคุ้มครองทรัพย์สิน ไม่ต้องลงทุนเงินเป็นหมื่นเพื่อซื้อกล้องวงจรปิด แต่ก็ นะมีอะไรก็เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กัน ก็เป็นหูเป็นตาช่วยกัน ดูแลสอดส่องครับ เพื่อนบ้าน คือคนสำคัญอีกคนหนึ่งที่อยู่ใน สังคมของเรา เอ่อแล้วก็นอกจากนี้ครับมีเรื่องราวนะครับของ วิทยาลัยการอาชีพสังขะในวันนี้เขาจะมี ปัจฉิมนิเทศ อืม แล้วก็มีรับใบ นะ เรียกว่าประกาศ นะวุฒิการศึกษา นะก็จะมีการรับ ในวันที่ยี่สิบสาม นะ แต่วันนี้เขาจะมีกิจกรรมวันปัจฉิมนิเทศ ซึ่งทางวิทยาลัยการอาชีพสังขะนี่เขาก็เป็น วิทยาลัยอาชีวศึกษา ที่เปิดสอนในด้านของอาชีพ นะให้กับน้องๆนักเรียน เยาวชนคนบ้านเรา ให้มีโอกาสในการเรียนอาชีวะหรือเรียนเกี่ยวกับด้าน อาชีพนะสายอาชีพ ในระดับวุฒิการศึกษาปวชและปวส ปวสก็อนุปริญญา ก็ไปต่ออีกสองปีก็จบปริญญา เอ่บ้านเราในท่านผู้ฟังมีสถานศึกษาที่ นะเรียกว่าใกล้กับปริญญาโชค ถือว่าโชคดีมาก คืออนุปริญญาปวส สมัยแต่ก่อนเราจะเรียนปริญญานี่ต้องนะไปเรียนที่ จังหวัดสุรินทร์ นะอย่างใกล้สุดนะ มราชภัฏ ราชมงคล นะตอนนี้ก็มี กาญจนาภิเษกหรือเปล่า ที่เขามีมหาวิทยาลัยอยู่ในเขตเมืองนะผมก็จบจากเมืองเหมือนกันแต่ว่าจบมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยวิทยาเขตสุรินทร์คือจบทางด้าน สถาบันสงฆ์ สถาบันสงฆ์ก็คือ เน้น ในเรื่องของ การศึกษาวิถีการศึกษาจิตใจของตนเอง แต่ก็มีหลักสูตรอื่นๆที่เป็นหลักสูตรสากล อย่างเช่นการเมืองการปกครองนี่ผมก็จบเกี่ยวกับเรื่องของรัฐศาสตร์ ก็ไปเรียนต่อที่นั่นนะครับมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยวิทยาเขตสุรินทร์แต่ว่าสังขะเรานี่ใกล้ที่สุดก็วิทยาลัยการอาชีพสังขะจบปวส เพราะฉะนั้นลูกหลานบ้านเราถือว่าได้โอกาสมากนะครับ ท่านผู้ฟังครับเป็นความโชคดี ที่เราจะได้ส่งบุตรหลานให้เราไปเป็นคนที่ มีความเข้มแข็งทั้งทางด้านร่างกายจิตใจและมีอาชีพติดตัว ที่บอกว่ามีความเข้มแข็งนั้นก็คือวิทยาลัยการอาชีพสังขะจะนะเรียกว่า สอนในเชิงลักษณะผู้ใหญ่ เป็นอาชีวะนะ จะไม่ค่อยได้มี อ่าเรียกว่าระเบียบระบบอะไรที่คล้ายๆกับโรงเรียนมัธยมทั่วไป ค่อนข้างจะเป็นผู้ใหญ่เพราะฉะนั้นการฟื้นฟูให้เขาเป็นผู้ใหญ่ได้ไวก็คือการให้เขาได้พึ่งพาตนเอง ในเบื้องต้นอย่างรวดเร็วเนี่ยในเขาก็วิทยาลัยการอาชีพสังขารนี่เขาสอนให้เป็น ผู้ใหญ่ในการรับผิดชอบตัวเอง ดูแลตนเอง นะจบ หรือไม่จบให้คิดถึงความต้องการของตนเองให้มากๆอย่าไปคิดถึงว่าตามเพื่อนนะ เพราะว่าอาชีพเราเราชอบอาชีพอะไรก็ขอให้เราเรียนนะไม่จบสามปีก็ต่อไป ไม่จบนะสองปีก็ต่อไปสี่ห้าปีก็ได้ไม่เป็นไร เปิดกว้างนะวิทยาลัยการอาชีพสังขะ นะ ให้มี ความรักในอาชีพของตนเองเพราะฉะนั้นชอบอาชีพไหนท่านก็ส่งบุตรหลาน หรือถ้าเป็นน้องๆเยาวชนก็เลือกได้นะ ถ้าไม่พอใจในอาชีพนี้ก็ไปอีกอาชีพหนึ่งก็ได้มีช่างยนต์ช่างไฟช่าง นะเครื่องกลโรงงานช่างเชื่อมนะ บัญชีบริหารธุรกิจคอมพิวเตอร์นี่ก็มีให้เลือกนะ เป็นโรงเรียนสอนอาชีพที่ถ้าเราชอบก็ไปต่อได้ นะเพราะว่านะเป็นโรงเรียนที่สามารถหารายได้ระหว่างเรียนเพราะเขามีโครงการส่งนักศึกษาไปฝึกงาน นะก็ไปฝึกที่โรงงานก็ได้หรือฝึกตรงไหนที่คิดว่าตนเอง นะมีรายได้ได้นะ มีความรู้ นะต้องการแบบไหนก็เป็นเปิดโลกกว้างส่วนใหญ่เขาก็ไปฝึกงานที่โรงงานกันเพราะมันได้ตังค์ กลับบ้านมาทีก็มีเงินติดตัวมาสองสามหมื่นห้าหมื่นเจ็ดหมื่น แล้วแต่ คนเก็บเงินได้ไม่ได้เนาะ บางคนก็กลับมาก่อนก็ไม่เป็นไร เป็นการฝึกฝนตนเอง อืมเป็นการสร้างภูมิให้กับตนเองหาประสบการณ์ ให้กับชีวิตตั้งแต่เด็กตั้งแต่น้อย เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ได้ไวเพราะว่ายุคสมัยใหม่ทุกวันนี้มันต้องการ คนทันสมัยที่มีความเข้มแข็งตั้งแต่ต้นนะ ไม่ใช่ทันสมัยแล้วอ่อนประสบการณ์ทันสมัยแล้วมันต้องมีประสบการณ์ด้วย นี่ทางวิทยาลัยการอาชีพสังขะเขาผลิตคนแบบนี้ก็นำมาเล่าให้ท่านผู้ฟังได้ฟังเพราะว่า เป็นสถานศึกษาใกล้บ้านเราเนาะ แล้วก็อีกจุดหนึ่งที่ถัดไปก็คือกรมพัฒนาฝีมือแรงงานจังหวัดสุรินทร์ที่เปิดให้บริการเพราะว่าที่จังหวัดสุรินทร์นั้นมาเปิดที่นี่สังขะเรา กรมพัฒนาฝีมือแรงงานจังหวัดสุรินทร์นั้นก็ เป็นส่วนสำคัญ อีกอย่างหนึ่งที่ หลายคนจะไปทำงานต่างประเทศหรือว่าหลายคนจะประกอบอาชีพอะไรก็แล้วแต่ต้องได้รับ นะเขาเรียกว่าใบอนุญาต หรือต้องมีความรู้ผ่านเกณฑ์มาตรฐานของพัฒนาฝีมือแรงงาน เขาก็ไปฝึกหัดนะเขาก็ไปเรียนรู้ไปสอบ กันที่ศูนย์พัฒนาฝีมือแรงงานจังหวัดสุรินทร์ที่อำเภอสังขะ อยู่ติดติดกับตชดสองหนึ่งสี่สี่แยกไฟแดงสังขะ ถนนสองสี่นะครับ บางคนมีอาชีพอย่างอาชีพช่างไฟที่เขาต้องให้ไปสอบมีใบอนุญาตนะ อย่างอาชีพช่างเชื่อมนะหรือเป็นการเสริมอาชีพ ตัดผมนะช่างอิเล็กทรอนิกส์ ช่างยนต์ เขาก็เปิดสอนพร้อมออกใบประกาศ นะสามารถนำไปประกอบคนที่อยากจะไปทำงานต่างประเทศเมืองนอกหรือไปทำงานในบริษัทก็เอาไปยื่นได้ เป็นการเพิ่มนะศักยภาพเพิ่มเงินเดือน เปิดช่องทางให้กับอาชีพได้มากขึ้น นะรองรับนะในโชคดีมากนะอำเภอสังขะของเรานี่ท่านผู้ฟัง ที่มีสถานศึกษามีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับอาชีพอยู่ใกล้เรามากถ้าอยู่ในสังขะแล้วบอกว่าไม่มีอาชีพอะไรนี่โอ้ เสียดายเป็นอย่างยิ่ง เพราะสังขะของเรามีสถานเกี่ยวกับอาชีพค่อนข้างจะมากยกเว้นอาชีพเกษตรกร อาชีพเกษตรกรนี่ก็จะไม่กล่าวถึงหรอกครับท่านผู้ฟังเพราะมันเนี่ยเป็นอาชีพที่เราทำอยู่เป็นประจำอยู่แล้ว แต่สมัยทุกวันทำนาไม่เหมือนสมัยแต่ก่อนนะครับ ทำนาทุกวันนี้ สามวันก็ทำเสร็จแล้ว วันแรกก็ไปดูที่ให้ คนเขาจะมาลงรถไถบอกเขา เขาก็มีมา นานทั้งหว่านทั้งไถ นะเสร็จแล้วก็ดูฝนฟ้าตกลงมาดูน้ำท่า หว่านปุ๋ย ก็ไปอีกสักวันสองวันแล้วก็อีกวันหนึ่งวันสุดท้ายคือวันที่รถเกี่ยวลงเออ ทำนาถวายทุกวันนี้มันเป็นอย่างนี้นะไม่ได้ทำเหมือนสมัยแต่ก่อนแล้วล่ะครับท่านผู้ฟังครับ ทีนี้เราก็ได้อาชีพเสริมอย่างอื่นที่มันเป็นอาชีพ ที่หลากหลายก็เรียกว่าเพิ่มกระเป๋าให้กับตนเองแทนที่จะมีกระเป๋าแค่ทำนาก็มามีกระเป๋าเกี่ยวกับการทำอาชีพอื่นๆนะที่คอยเสริมให้กับเรานั้นมีกิจกรรมทำ นะจะไม่ว่าง นะเป็นการเพิ่มเงินในกระเป๋าให้เรามีรายได้เพิ่ม จริงๆชาวไร่ชาวนาของเราอย่าไปดูถูกนะท่านผู้ฟัง บางคนหาเงินได้มากกว่าคนไปเป็นเจ้านาย มากกว่าคนที่รับราชการเป็นผอ.อีก ผอ.บางท่านเงินเดือนไม่เหลือ นะเพราะว่าเป็นผู้อำนวยการต้องอำนวยการหมดทุกอย่าง เงินในกระเป๋าก็ต้องอำนวยการด้วยเรียกว่าเกือบจะไม่เหลือ นะแต่ว่าชาวไร่ชาวนาเราบางคนนี่ทำงานเก่ง หารายได้เก่ง ขยัน ขยันขายัน ก็ยันไปเรื่อยทำไปเรื่อยจนกระทั่งว่าตนเองมีรายได้หลายช่องทาง ยิ่งสมัยทุกวันคนไม่เขินไม่อาย ไล่ ไปขุดปูไล่ไปเลี้ยงวัวเลี้ยงควาย นะไล่เกี่ยวกับงานอาชีพที่ตนเองทำ ไล่อะไรที่ไม่ผิดกฎหมาย ก็เป็นช่องทางอีกหนึ่งช่องทางหารายได้ทางอินเทอร์เน็ตได้อีกนี่ อย่างผมนี่ก็ทำได้ปัจจุบันนี้ก็ได้เดือนละประมาณ หกร้อยถึงเจ็ดร้อย บาท ทำไปเรื่อยๆไม่มาก บางคนก็ทำได้เดือนละ สองสาม พันเดือนละ สองสาม หมื่นก็มี นี่เพราะว่า เขาใช้อินเทอร์เน็ตให้เป็นประโยชน์ ไม่ได้ดูเขาอย่างเดียวแถมยังมีช่องของตนเอง เออทำอะไรก็ถ่ายลงไป ขุดปูขุดปลาคนดูนักท่านผู้ฟัง คนไม่เคยเห็น เพราะฉะนั้นแล้วท่านผู้ฟังครับโอกาสมันมีอยู่กับเราตลอดเวลา อย่าไปดูถูกความสามารถของตนเอง อย่าไปเป็นนักเลงในสิ่งที่ไร้ประโยชน์ หากเราจะเห็นคุณค่าของชีวิตมันก็ต้องเห็นคุณค่าตั้งแต่ต้นณวันนี้ ไม่ฉะนั้นเวลามันจะคลาดเราไปเรื่อยๆบางอย่างก็ต้องปล่อยวางบ้างอย่างหลวงปู่ชอบท่านบอกว่าวางไว้ซะเถอะ ก็อย่าไปถือมั่นทุกอย่าง มันมีกฎแห่งกรรมของมันคิดอย่างนี้จะไม่ทุกข์ เพราะความทุกข์มันเป็นการยึดมั่นถือมั่น แบกเอาไว้ ถ้าเราปล่อยได้ก็สบายวันนี้ลาแล้วสวัสดีครับ